เช็ดทำไมอะฆ่าเชื้อโรคเหรอลูกโรคอะไรอ่ะ
โรคโควิดโคโรนา
โอ้ยขาด้วยเอาโอ้ยขาด้วยเอา
เฮ้ยต้องพัก
โอ้เช็ดขาแล้วมาโปะตาอีกเนาะอือหือ กิน สั่งเลยทีเนี้ย
มาเดี๋ยวต้องพักฟังหน้ามาก
แล้วหน้า
อุ้ยยังไม่เช็ดมือเลย
อืม
เอาแม่ต้องเอาเล็บด้วยนะเอาเล็บเอาเล็บแค่นิดหน่อยเอง แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
อืม เมื่อกี้เช็ดหน้าไปแล้วเนี่ยหน้าพลอยเนี่ยหน้าพลอยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวต้องเอาแม่ต้องสีขาด้วย
เช็ดขาด้วย สวัสดี อืม
เช็ดทำไมอะฆ่าเชื้อโรคเหรอลูก ฮะ
ฆ่าเชื้อโรคค่ะ
อืม โรคน่ากลัวปะ มันเป็นอะไรอ่ะ โรคอะไรอ่ะ
โรคโควิดโคโรนา
โคโรนาแหละ
โอ้ยขาด้วยเอา เช็ดหน้าเช็ดหน้าด้วยเช็ดหน้าด้วย
ไม่ใช่เมื่อกี้ฉันหน้าแล้ว เฮ้ยต้องพัก
โอ้เช็ดขาแล้วมาโปะตาอีกเนาะโอ้ยขาด้วยเอาโอ้ยขาด้วยเอา
เมื่อกี้ฉันหน้าแล้วเมื่อกี้ฉันหน้าแล้ว
อืมอือหือ กินอือหือ กิน
แอลกอฮอล์
โอ้ยโอ้ย อือหือ กินโอ้ยโอ้ย
โอเคโอเคโอเค
โอเค
อัน อันนี้โอเค
อืม
นี่ฆ่าเชื้อเหรอคะ
เพราะว่าจะต้อง ชา
ฆ่าเชื้อโรคอะไร
ฆ่าเชื้อโรคโรคโควิดโคโรนา
อืมเช็ดขาแล้วมาเช็ดหน้าเนี่ยฮะ
เนี่ย
<laughs> โอ้โหเอา
อ้าว แล้วก็ทิ้งนี่แหละ
ทิ้งเนี่ย
แล้วพ่อจ๋าก็เก็บ กวาดอีกแล้ว เอาให้ฝุ่นคุ้งอ่ะ อะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย
กะจี
แม่มด
กะจี
อะไรอ่ะ
กะจี
เขาเขาเรียกกระสือมันเรียกกระจีอยู่นั่นแหละจริงๆมันชื่อกระสือค่ะไม่ใช่กระจี
กะจี
กระสือบ้านกระสือบ้านไหนอะขี่ไอ้ไม้กวาดอ่ะ ก็มีแต่แม่มด
เออ
เออ
กะสี
มั่ว
กระสือค่ะไม่ใช่กระจี
กดกระดิ่งกดตะไคร้ด้วยนะคะ
กดตะไคร้อย่าลืมพกข่าใบมะกรูดด้วยนะครับมะนาวด้วยต้มยำเลย
น้ำยามากเลย
ต้มยำมากเลย